โยโรก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็ผมนะครับ ซี โฟร์ นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ย แล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารของ Pokemon TCG Pocket นะครับ โดยคลิปที่ผมเอามาให้ทุกคนดูนะครับ เป็นคลิปต้นฉบับของโปเกมอนนะครับ Official ทางญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่เขาได้ลงคลิปใน TikTok เนาะ ก็เป็นคลิปของการอัปเดตใหม่นะครับ การ์ดมิวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพวกการ์ดใหม่ๆมาเต็มเลยนะฮะเท่าที่ผมนับได้มีเยอะมากๆนะ คือ มันมีที่ทั้งการ์ดดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพาทุกคนนะครับ มาอธิบาย skill ของการ์ดที่มันจะเข้ามาใหม่นะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะได้ไปสุ่มกันเนาะสำหรับใครที่แบบสนใจการ์ดตัวไหนนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมมันได้เลยนะครับ เอาไว้เล่น กันได้เลยเนาะก็บอกเลยนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวบางตัวที่มันไม่เก่งเลยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวในหัวข้อแรกนะครับ ผมจะมาพูดถึงการ์ดที่มันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับ เพราะว่าในทางทางเกมนะครับ มันไม่ได้เอามาให้เราดูนะครับว่าตัวนี้นะครับจะมาหรือเปล่านะ แต่ว่า จากในอัปเดตที่เห็นนะครับ แบบเห็นในคลิปนะ ผมว่าน่าจะมาเลยครับนั่นก็คือทางด้านของพวกตัวนี้นะ ตัวแรกนะครับนั่นก็คือเลพาดัสนะ ก็โปเกมอนตัวนี้นะครับ ผมไม่เห็นในอ่าการ์ดที่ทางเกมนะครับ เอามาโปรโมทให้เห็นนะ แต่ว่าผมน่าผมเห็นนะมันน่าจะมาแหละครับ เพราะว่าในช่วงท้ายคลิปก็มีรูปมันด้วยนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของอุนกามอนนั่นเองนะครับ อุนกามอนเนี่ย อ่าผมชัวร์นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่ามันจะมานะ เพราะว่ามันมีร่างแรกของมันอยู่นะครับ นั่นก็คือเมลาวานั่นเองนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเมลาวาเนี่ยมันมาแล้วนะครับ เห็นไหมไปข้างๆสุทัจจะนะครับ เมลาวานะครับ ถ้ามันมาร่างอีโวมันก็ต้องมานะครับ นั่นก็คืออุนกามอนเนาะใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็ถ้าอุนกามอนมาเนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่เก่งนะ เพราะว่ามัน ผมต้องเรียกไงคือในเรื่องมันก็เก่งแหละครับ ในเกมมันก็อาจจะเก่งด้วยเนาะ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าเกมจะทำให้มันมี skill หรือเปล่านะ ส่วนอีกตัวนะครับที่ผมเห็นในคลิปนะครับ ก็คงจะเป็นจารูด้าเนาะ เพราะว่าร่างแรกของมันนะครับ อย่างซูทาจานะครับ มันก็อยู่ในในคลิปด้วยนะครับ ส่วนจาโนวีเนี่ยผมว่าน่าจะมานะ น่าจะมาทั้งสองตัวเลยครับ ทั้งจาโนวีแล้วก็จาโรด้าเนาะ เพราะว่าซูทาจาก็อยู่นะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือเซเลบี้นั่นเองนะฮะ ก็ในคำอธิบายตรงนี้นะครับ มันมีมิว อี เอ็กซ์ แล้วก็อ่าเซเลบี้ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกสองตัวนะครับที่มันอยู่ในเฟรมของท้ายคลิปนะครับนั่นก็จะมันก็จะมีของอ่าเกียร์ดอสกับโอโคริซารุนะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมาเป็นการ์ดใหม่หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้อาจจะต้องติดตามนะ ซึ่งการ์ดที่ผมคิดว่ามันจะอัปเดตก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นพวกของส skill ของพวกการ์ดที่มันจะเข้ามานะครับ เอาไว้สำหรับใครที่อยากได้ตัวไหนครับ เอาไว้สำหรับเสริมทีมให้กับ deck ของเรานะครับ ก็สามารถมาดูคลิปผมได้นะครับ ว่าตัวพวกนี้นะครับมันจะเก่งหรือเปล่านะ พอแล้วก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ Mew อี เอ็กซ์ นะครับ skill แรกนะครับติดหนึ่งจี้ตียี่สิบนะครับ อันนี้เนี่ยคือ skill ก็สำหรับผมก็ไม่ได้ว้าวไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น มันก็กลางๆนะครับ แต่ skill ที่ผมค่อนข้างที่สนใจนะครับนั่น skill ที่ติด สาม จี้นะครับ อย่าง Genome Hacking นะครับ เป็นท่าที่เรานะครับจะ Copy หนึ่ง skill ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่เป็นอ่าฝ่ายต่อสู้ที่เป็นตัวตั้งรับนั่นแหละครับ ก็ในเกมนี้นะครับ มันจะมี สองตำแหน่งนะก็คือ ฝ่ายที่เป็นตัวโจมตีและตั้งรับกับฝ่ายตัวสำรองนะครับ ซึ่ง skill มิวนะครับ มันจะติด สาม จี้นะครับ มันจะ Copy ท่าได้เนาะมันจะคล้ายๆของเบตามอนนะครับ แต่ว่า เบตามอนเนี่ยมันต้องติดจี้ท่าให้มันตรงกับตัวที่เราจะเลียนแบบแล้วก็ต้องติดจำนวนจี้ให้มันครบด้วยนะครับ แต่สำหรับมิวเนี่ยคือติดแค่ สาม จี้ก็คือก๊อปได้เลยนะครับ ก๊อป skill ไหนก็ได้นะของฝ่ายโจมตีนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละ แต่ว่า อ่าผมไม่รู้นะครับว่า passive ที่มันโดนเนี่ยมันจะโดนด้วยหรือเปล่า อย่างเช่น passive skill ของลิซาดอนนะครับที่มันติดสี่จี้ใช่ไหมแต่พอตีเนี่ยมันจะหายไปสองจี้นะครับ ถ้ามันไม่หายนะครับ คือมันจะเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ และมันก็จะสามารถใช้ท่าพวกที่แบบมันตีฝ่ายตรงข้ามแล้วมันจะตีเราได้นะครับ อย่างเช่นแบบท่าของ วินดี้นะครับที่ตีเนี่ยแล้วมันจะโดนตัวเองด้วยนะ ถ้า skill passive พวกเนี้ยมันไม่มีผลกับมิวนะครับ ก็คือมันจะเก่งมากๆเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าตัวมันเนี่ยเก่งแล้วนะครับ ไม่รู้นะครับว่า skill ที่มันเลียนแบบเนี่ยมันจะเป็นธาตุพลังจิตหรือเปล่านะเพราะว่าตัวมันอ่ะเป็นธาตุพลังจิตใช่ไหม อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นธาตุพลังจิตตามหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะ ส่วนการ์ดต่อไปนะครับเป็น อี เอ็กซ์ อีกใบหนึ่งนะครับ ที่เป็น signature ของ deck นี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือปูเทล่า อี เอ็กซ์ นะฮะ skill ของมันนะครับก็คือ อ่าติดสองจี้ damage แปดสิบ นะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ คือร่างแรกมันเนี่ยแทบไม่มี damage เลยนะครับ มันจะเป็นการพัดการนะ ก็บอกเลยนะครับว่า อี เอ็กซ์ ที่ทำมานะครับทำให้ตัวปูเทล่าเนี่ยมันน่าเล่นขึ้นนะครับ กับอีก ability ของมันนะครับ ก็คือการขัดขวางการวิวัฒนาการของโปเกมอนฝ่ายโจมตีนะครับ ก็คือเขาจะไม่สามารถใช้การ์ดวิวัฒนาการโปเกมอนได้นะครับ แบบฮิโตคาเงะกลายเป็นลิซาโดลิซาโดกลายเป็นลิซาดอนอะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับไม่สามารถ evo ได้นะ นอกจากจะต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวสำรองนะครับ มันถึงจะ evo ได้นะครับ ก็ ability มันเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบโจมตีและ ability มันทำงานเหมือนของเกงก้าเลยนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละนะ บอกเลยนะครับว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะฮะสำหรับใน deck นี้นะ ตัวต่อไปนะครับ สาย deck น้ำเนี่ยน่าจะชอบมันนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมนะ คือผมค่อนข้างที่จะชอบตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือชาวเวอร์นั่นเองนะฮะ skill ของมันนะครับ ติดสามจี้ damage หกสิบนะครับ อันนี้เนี่ย คือไม่คุ้มนะ แต่ว่าอันที่ผมสนใจมันจริงๆนะครับ ก็คือ ability ability ของมันนะ ability ของมันนะครับ มันจะไม่เหมือนของซาไนนะฮะที่มันเสกจี้ได้รัวๆนะครับ skill ของมันนะครับ มันจะ เปลี่ยน อ่าเขาเรียกไงมันต้องผมต้องเรียกว่าย้ายจี้ดิ มันจะย้ายจี้ธาตุน้ำนะครับ จากโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งสำสำรองนะครับ ไปขึ้นให้กับโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งโจมตีนะฮะ ซึ่ง skill นี้นะครับสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง passive ของอ่า ability ของชาเวอร์นะครับ มันจะไปคล้ายคลึงกับของการ์ดแมททีนะที่เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะ แต่ว่าแมททีนะครับ มันจะให้ได้แค่ไลจูกับ อ่าซันเดอร์นะครับ แล้วก็ ไอเอริบูนะฮะประมาณนั้นนะ แต่ว่าของชาเวอร์เนี่ยมันสามารถให้ทุกตัวได้นะครับ ที่เป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะ ก็เราอาจจะดองจี้ไว้ก่อนนะครับ ให้กับโปเกมอนของเรานะ ในฝ่ายตำแหน่งสำรองนะครับ จากนั้นให้ขึ้นตัวโหดๆนะครับ แล้วก็จะย้ายจี้ไปหาตัวโหดๆของเรานะครับ อย่างเช่นฟีเซอร์อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็บอกเลยนะครับว่ามันจะสามารถดองจี้ได้เยอะมากๆนะครับทำให้เราเนี่ยได้เปรียบพอสมควรนะ แล้วยิ่งเอามา combo กับคาซึมินะฮะที่มันต้องทอยเหรียญแล้วได้จี้เยอะๆเนี่ยคือมันจะย้ายจี้ไปมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าโคตรจะโกงเลยนะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของเดเนเนะนะฮะเดเนเนะนะครับติดหนึ่งจี้นะครับตีสิบ damage นะครับแต่ว่าเราจะสามารถทอยเหรียญได้นะครับ ถ้าหากเราออกหัวเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดชานะฮะซึ่งติดชาเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนการใบ้นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีเราไม่ได้เนาะก็สถานะนะครับ มันจะคล้ายๆหลับแหละมั้งที่แบบพอถึง turn เรานะครับไอ้ถึง turn เขานะฮะจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ แล้วพอจบ turn เนี่ยจะต้องทอยเหรียญนะครับ ว่าเราจะสามารถ แก้สถานะชาได้หรือเปล่านะ ก็ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเอามาป่วนได้นะครับ เหมือนของพูลินนะที่ทำให้หลับนะครับ แต่อาจารย์เนี่ยมันจะมี damage นะครับทำให้เป็นชาได้ด้วยแหละนะฮะประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับเป็นโปเกมอนมายาที่ผมชอบมากๆนะครับ แต่ว่า ตัวมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับนั่นก็คือมาชาโดนะฮะ ติดสองจี้นะครับ damage สี่สิบนะครับ แต่ passive ของมันนะครับนั่นก็คือ หากโปเกมอนฝ่ายเรานะครับ ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ตายใน turn ที่แล้วนะครับมาชาโดเนี่ยมันจะบวก damage เพิ่มไปอีก หกสิบ นะครับทำให้มันเนี่ยตี damage ได้ถึง หนึ่งร้อย เลยนะฮะ สี่สิบบวกหกสิบก็จะเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ไม่ค่อยโอเคก็คือ passive มันนั่นแหละครับ มันต้องให้เพื่อนเราตายก่อนนะครับ ถึงจะบวก damage นะ และ damage ของมันเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะสามารถ stack ได้หรือเปล่านะครับ แบบ หกสิบ บวก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วบวกอีก สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ อะไรประมาณนั้นนะ ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคือมันจะเก่งมากๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับคือเลือดมันน้อยมากๆนะครับ เลือดแค่ แปดสิบ นะครับ คือสตาร์มี่อ่ะตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวมันค่อนข้างที่จะบางนะ แถมตัวมันนะครับก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่ถ้าหากเอามา อ่าปิดจบนะครับ ตัว ที่แบบ มันหนาๆอะไรแบบนะครับ เราใช้ตัว damage หลักเรานะครับฆ่านะครับ แต่มันไม่ตายนะครับ แล้วฝั่งนั้นอ่ะมันฆ่าเราตายใช่ไหมแล้วเราก็เอามาชาโดขึ้น turn มานะครับ มันก็จะตีตายเลยนะฮะ อันนี้น่ะ สำหรับผมนะผมมองว่ามาชาโดนะครับ น่าจะเอามาปิดจบสสุดท้ายซะมากกว่านะครับ มากกว่าเอามาสู้ใน turn แรกเนาะ ตัวต่อมานะครับ ผมขอตั้งชื่อการ์ดตัวนี้นะครับว่า อี เอ็กซ์ Slayer นะครับ นั่นก็คือเคนทารอนนะครับเคนทารอนนะครับ ถ้าติด สาม จี นะครับ มันจะตีแค่ สี่สิบ ใช่ไหมสำหรับโปเกมอนใส่ตัวธรรมดานะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นโปเกมอนพวก อี เอ็กซ์ นะครับเคนทารอนนะครับจะบวก damage เพิ่มมาอีก แปดสิบ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ คือมันโคตรแรงเลยนะครับ สาม จี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ คือ เคนทารอสก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่สามารถเอามาสู้กับพวกตัว อี เอ็กซ์ ได้นะด้วยความที่ว่ามันเป็น basic โปเกมอนด้วยนะครับ น่าจะเอามาแก้พวกฟีเซอร์อะไรประมาณนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นฝ่ายที่ อ่าเปิดที่หลังนะ คือถ้าเป็นใน turn แบบเขาเรียกไงอะ แบบทอยเหรียญใช่ไหมแล้วมันจะมีหัวก้อยอะครับ คือถ้าเราออกหัวก็เป็นฝ่ายเปิดก่อนนะ ถ้าเราเป็นฝ่ายเปิดที่หลังอะคือเคนทารอสมันจะได้เปรียบมากๆนะ เพราะว่ามันตีดอกละร้อยยี่สิบเลยนะฮะ คือตัวมันโคตรแรงเลยนะ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือธรรมะธรรมะนะครับ skill ของธรรมะธรรมะนะครับ คือมันจะเป็นการเพิ่มจี้ให้ตัวมันเองนะครับ แค่นี้แหละครับ คือ skill มันอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แค่เพิ่มจี้ให้ตัวเรานะครับ มันก็จะเพิ่มจี้ให้ตัวมันนะครับ จากนั้นก็จะ evo เป็นนัชชี่นะ แต่ว่านัชชี่เนี่ยมันใช้แค่หนึ่งจี้นะครับ มันก็ตีได้แล้วเนาะ อันนี้ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสำหรับตัวมันนะ แต่ในอนาคตข้างหน้าผมไม่รู้นะครับว่าจะมี การ์ดย้ายจี้เหมือนของอ่าชาวเวอร์หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนี่คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวปั๊มจี้ที่โคตรดีเลยนะฮะ มันจะเหมือนของแรคอยนะครับ ที่มันปั๊มจี้ได้รัวๆนะฮะ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือบูเบอร์นะฮะบูเบอร์นะครับ skill ของมันนะครับก็คือติด สอง จี้นะครับจะทำ damage แปดสิบ นะฮะแต่หลังจากใช้ skill เสร็จนะครับ ก็จะทิ้ง สอง จี้นั้นไปเลยนะครับ ตัว สำหรับผมนะมันเป็นตัว basic ที่โอเคนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้คู่กับการ์ดของลุงคาซึระได้นะครับ ที่มันจะบวก damage สามสิบ นะครับ ให้กับบูเบอร์คิวคอนและก็แกนลอบนะครับ ก็ถ้าบวกของลุงคาซึระไปด้วยเนี่ย damage นะครับ มันจะสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ เลยนะ อาจจะไม่ได้แรงเท่าคิวคอนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นโปเกมอน basic นะครับ ที่ damage แรงจริงๆนะครับ ที่ติด สอง จี และ damage ประมาณนี้เนาะ ตัวต่อมานะครับก็คือดาดารินนะฮะดาดารินนะครับติดหนึ่งจี้นะครับ damage มันจะแค่ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าถ้าหากเราติดอีกสามจี้นะครับ damage มันจะเพิ่มอีก เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบ นะครับ ก็คือเราต้องติดสี่จี้นะ มันจะถึง damage เก้าสิบ นะครับ ตัวมันเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนของลาพาสนะครับ ที่ไม่ใช่ลาพาสในอีเวนต์นะ มันจะเป็นไอ้ลาพาสที่มันต้องติดจี้เพิ่มนะครับ ถึงจะแรงนะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้สำหรับผมนะครับ ก็โอเคนะ แต่ว่ามันต้องมันใช้จี้เยอะไปหน่อยนะครับ ถึง damage มันจะเฉียดร้อยประมาณนั้นนะ ต่อไปนะครับ จะเป็นการ์ดเทรนเนอร์ที่อยู่ใน trailer นี้นะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ใน trailer นี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือบลูหรือชิเงรุครับ passive ของชิเงรุนะครับ หากใช้การ์ดใบนี้นะครับ มันจะลด damage สิบ damage นะครับ ใน turn ถัดไปนะ ก็ตัวนี้นะครับ น่าจะเอามากันฟรีเซอร์ได้นะครับฟรีเซอร์เนี่ย ด้วยความที่ว่า skill มันนะครับ มันจะตีข้างหลังด้วยนะครับ สิบ damage เนาะ ก็ตัวนี้นะครับจะสามารถเอามากันฟรีเซอร์ได้นะครับ ก็สูงสุด สอง ทีนะ เพราะว่าการ์ดพวกเนี่ยมันสามารถใช้ได้ เอ้ย มันสามารถใส่ได้สูงสุดแค่ สอง ใบเท่านั้นนะฮะ สำหรับผมโอเคไหมโอเคนะ มันสะเพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันตีตัวสำคัญเลือดเหลือ สิบ หรือ ยี่สิบ เนี่ย มันตีสัก turn สอง turn ก็แรงแล้วนะครับ คือทำให้แพ้ได้เลยนะ การที่มีการชิเงรุมานะครับ จะทำให้ เรานะครับ อ่ามีเวลาในการ heal หรือว่าสู้ทำให้ชนะได้นะฮะ ส่วนอ่าเทรนเนอร์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นลีฟเนาะ ก็ลีฟนะครับ ความสามารถคือสำหรับผมมันโอเคมากๆนะครับ ความสามารถของน้องนะครับ ก็คือ หากใช้การ์ดใบนี้นะครับ จะสามารถอ่าถอยให้กับโปเกมอนได้นะครับ สูงสุด สอง จี้เลยนะ คือมันจะลด อ่า สอง จี้ให้กับโปเกมอนนะครับ มันจะเหมือนเราใช้ X Speed สอง ใบเลยนะ การที่มีน้องอยู่นะครับ ก็จะเหมือนกับเรานะครับ สามารถ ถอยได้ถึงอ่า หก จี้เลยนะ รวมทั้ง X Speed สอง แล้วก็ ตัวน้องอีก สอง ใบนะครับ จะทำให้อ่าถอยได้ถึง หก จี้เลยนะ ก็คือพวกตัวไหนที่มันถอยแล้วใช้จี้เยอะๆเนี่ย การที่มีน้องเข้ามาในทีมนะครับ จะทำให้เราเนี่ยถอยได้เยอะขึ้นนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ กับการส่องอ่าอัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็ดมกาวเต็มกระปุกไปเลยนะครับสำหรับการมาดูนะครับว่าตัวไหนที่จะมาหรือไม่มา แล้วก็การดู skill ของโปเกมอนที่กำลังจะเข้ามาในณตอนนี้นะครับ เกมเนี่ยอัปเดตนะครับ น่าจะอัปเดตอ่าสิ้นปีมั้งสำหรับผมที่ผมคิดนะ ไม่รู้นะครับว่ามันจะอัปเดตตอนไหนเนาะ กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือพวกการ์ด item นะ ผมยังไม่รู้นะครับว่าการ์ด item เนี่ยจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่าในเพราะว่าในอา trailer ผมก็ไม่เห็นอัปเดตของการ์ด item มาใหม่เลยนะครับ ก็จะมีแต่พวกโปเกมอนมาใหม่แล้วก็พวกเทรนเนอร์มาใหม่นะ ซึ่งผมเชื่อแหละครับว่ามันอาจจะมีการ์ด item มาใหม่ด้วยแหละ หรือแค่ผมไม่เห็นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ